สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอัปเดตข่าวสารการลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ เริ่มต้นที่สหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในกฎหมาย เพื่อต่ออายุงบประมาณรายจ่ายชั่วคราวของรัฐบาลกลางสหรัฐออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ โดยจะมีอายุถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการปิดหน่วยงานรัฐบาล และเพื่อให้รัฐบาลมีเวลามากขึ้นสำหรับการเจรจาต่อรองเรื่องมาตรการเยียวยาผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ที่ล่าสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ระบุว่าการเจรจามาตรการเยียวยาดังกล่าว อาจยืดเยื้อไปถึงช่วงคริสต์มาส ขณะที่ชาวอเมริกันหลายล้านคน ยังคงรอคอยความช่วยเหลือเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนั้น ได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ล่าสุดมีความตรึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนครั้งใหม่หลังคณะกรรมการด้านการสื่อสารของรัฐบาลกลางสหรัฐ ได้เริ่มกระบวนการเพิกถอนใบอนุญาตในการดำเนินธุรกิจของบริษัท China Telecom ในสหรัฐ เพื่อกวาดล้างบทบาทของจีน ในการทำธุรกิจด้านการสื่อสารโทรคมนาคมของสหรัฐ เพราะมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐ อีกทั้งสหรัฐได้ประกาศถอนหุ้นของบริษัทจีนจำนวน สิบ แห่ง ออกจากการคำนวณในดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐทุกดัชนีซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งก็เป็นไปตามคำสั่งของคณะบริหารของนายโดนัลด์ทรัมป์ ที่ตัดสินใจขึ้นบัญชีดำบริษัทที่ถูกควบคุม หรือเป็นเจ้าของโดยกองทัพจีน ขณะที่ฝั่งของจีนเองก็ได้มีการเปิดเผยจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศว่า รัฐบาลจีนจะคว่ำบาตรสมาชิกสภาคองเกรสบางคนของสหรัฐ และจะยกเลิกวีซ่าในการเดินทางเข้าฮ่องกงและมาเก๊าของนักการทูตสหรัฐเพื่อเป็นการตอบโต้คณะบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศคว่ำบาตรสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติของจีน จำนวน สิบสี่ รายเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับเหตุการณ์สำคัญในยุโรป ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ ขณะเดียวกัน อี ซี บี ก็ได้มีมติขยายวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามโครงการ พี อี พี พี เพิ่มอีก ห้าแสน ล้านยูโร รวมเป็น หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านยูโร และขยายเวลาโครงการดังกล่าวจากเดิมที่กำหนดไว้ในเดือนมิถุนายนปีหน้า ออกไปจนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่า อี ซี บี จะพิจารณาว่าวิกฤตการณ์จากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ผ่านพ้นไปแล้ว นอกจากนี้ทาง อี ซี บี ยังมีการคาดการณ์ว่าในปีหน้าเศรษฐกิจยูโรโซนจะฟื้นตัวช้าลงจากที่คาดไว้ก่อนหน้า โดยคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชะลอลงจากการคาดการณ์เดิมในเดือนกันยายนที่ระดับ ห้าเปอร์ ปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ความคืบหน้าของ Brexit ที่ล่าสุดมีแนวโน้มเกิด No Deal Brexit สูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยุโรปและอังกฤษ นายบอริส จอนสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวว่า มีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่อังกฤษจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ซึ่งจะทำให้อังกฤษแยกตัวออกจาก อี ยู โดยไม่มีการทำข้อตกลง ขณะที่มีรายงานว่า คณะรัฐมนตรีของอังกฤษกำลังวางแผนการช่วยเหลือทางการเงินมูลค่าหลายพันล้านปอนด์แก่ภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด หากอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแบบไม่มีข้อตกลง โดยคาดว่าจะให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแกะ ชาวประมงและผู้ผลิตรถยนต์ ซึ่งการค้าอาจหยุดชะงักหรือได้รับผลกระทบจากการถูกเรียกเก็บภาษีโดย อี ยู หลังจากวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าค่ะ มาดูความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนกันบ้างนะคะ สำนักงานอาหารและยาหรือ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐได้อนุมัติให้มีการใช้วัคซีนต้านโรคโควิด สิบเก้า ของบริษัท ไฟเซอร์ อิงค์ และบริษัท ไบโอเอ็นเทค ในกรณีฉุกเฉินแล้ว ซึ่งส่งผลให้รัฐบาลกลางสหรัฐสามารถเริ่มแจกจ่ายวัคซีนต้านโรคโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์ ให้กับเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศรวม หกสิบสี่ แห่ง โดยวัคซีนชุดแรกจะถูกจัดส่งถึงรัฐต่างๆของสหรัฐตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปค่ะ ถือเป็นข่าวดีต่อประชาชนชาวสหรัฐ ขณะที่ล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตรายวันจากโรคโควิดทำสถิติใหม่สูงกว่า สามพัน รายเป็นครั้งแรกค่ะ มาอัปเดตดัชนีตลาดหุ้น มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกเล็กน้อย ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนี NASDAQ ปิดลดลง เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐ โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปในวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่พากันปิดลบในทุกดัชนี จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการทำข้อตกลงการค้าระหว่างอังกฤษและสหภาพยุโรป โดยดัชนีสต็อกหกร้อยตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลง หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ปิดตัวผสมผสานในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน ปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับลงติดต่อกันเป็นวันที่ ห้า และปรับตัวลงมากที่สุดในรอบ สิบเอ็ด สัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน และแนวโน้มที่จีนอาจเริ่มคุมเข้มนโยบายทางการเงินท่ามกลางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดลดลง ศูนย์จุด สามเก้าเปอร์เซ็นต์ จากความกังวลถึงจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นในญี่ปุ่น โดยล่าสุด นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นตัดสินใจอนุมัติเงินทุนสำรองวงเงิน สามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า โดยจะใช้งบส่วนใหญ่ดังกล่าวเพื่อขยายโครงการอุดหนุนด้านการท่องเที่ยว โดยจะขยายโครงการ Go to Travel ต่อไปอีก ห้า เดือนค่ะ เพื่อที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยที่เปิดทำการเพียง สอง วันในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยดัชนียังไม่สามารถปิดเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ ส่วนค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั้น ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ และเข้าดูแลเพื่อชะลอความผันผวนที่จะกระทบต่อการปรับตัวของภาคเศรษฐกิจจริง รวมถึงติดตามสถานการณ์ในตลาดการเงินอย่างใกล้ชิดค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมัน สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้นราว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา จากการคาดหวังว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวหลังมีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนต้านโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้มีความต้องการใช้น้ำมันมากขึ้นค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ภาวะตลาดการเงินโดยรวมยังเป็น Risk On ต่อเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเดือนที่สินทรัพย์ส่วนใหญ่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกยกเว้นทองคำ โดยเรายังมองว่าเซนติเมนต์ดังกล่าวน่าจะยังส่งต่อมายังเดือนธันวาคม และมีโมเมนตัมให้สินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวสูงขึ้นได้ โดยปัจจัยสำคัญสำคัญก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีน ที่คาดว่าจะได้เริ่มทยอยฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ ส่วนเรื่องที่สองก็คือการคาดการณ์เรื่องของนโยบายการคลังในปีหน้า ที่ประเทศหลักๆนำโดยสหรัฐน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติม ส่วนข้อที่สามก็คือการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจ สะท้อนจากตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่ส่วนใหญ่ประกาศออกมาอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวค่ะ อย่างไรก็ตามยังมีความเสี่ยงในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนที่เริ่มกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง โดยเรายังแนะนำสะสมกองทุนในธีมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกได้แก่ กองทุน วัน ยู จี จี กองทุน วัน จี คอม กองทุน Principal G Brand และกองทุน เค ที อาเซียน และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ